จริงๆแล้วเขาไม่ได้แต่งให้ใครใช่ไหมเขาแต่งตอนโอ้พอรู้ว่าพี่ท้องปุ๊บเตรียมแต่งแล้วตัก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 
เดี๋ยวก่อน เขาจะแต่งล่วงหน้าขนาดนั้นไหม
ไม่ก็แบบพี่แบบฉันจะ survive อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่รอดบนโลกใบนี้
ถ้าพูดถึงเพลงสากลก็มีอีกคนหนึ่งนะที่ชอบเพลงสากลนะ
ใครฮะ
ร้องแต่เพลงสากลทุกงาน
เอ่อ น้องมุกเหรอ นี่ไงวีคแรกอ่ะ น้องมาร้องเพลงพี่ทาทา
โอ้แถเก่งเนาะ วันนี้เขาก็มานะความจริงแล้วอ่ะมีใครเห็นเปล่า แต่เขารีบหนีกลับไปก่อนเขาป้อนไอติมกันเสร็จเขาก็รีบหนีกลับเลยอ่ะ
พี่พี่เดี๋ยวพี่ลงไปก่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว อ้าวเดี๋ยวเป็นเรื่องเหรอ
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาตอนเพลงคู่มา
โอเคได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคฮะ เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินอะไรเลยนะ อะไร วันนี้มาดูหนูมาดูหนูนะเดี๋ยวเอียงเอียงให้เลย